จะกินอะไรก็ไม่สำคัญ จะกินกันก็ให้อร่อย จะต้มน้ำให้เดือด เปิดฝา ใส่หมู เคลียร์ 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 ใส่ผัก เคลียร์ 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 ใส่ครึ่ง ใส่ซอส ใส่เส้น ปิดฝา รอ 10 นาที รอแป๊บ เริ่มเดือดแล้ว ควันเริ่มออกมา กุยกุย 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 รอไปอีก รอไปอีกนิดนึง ครบเวลา 10 นาทีแล้ว เอ้า เปิดหม้อ เส้นกำลังกรึบกรึบ ถอดปลั๊ก ตักใส่จาน อ้าว ทำยังกับกิน 30 คน กินคนเดียวนะครับ ร้อนจัง เก็บไว้กินตอนเช้าอีก